คนกินนมผึ้งต้องรู้ เลือกนมผึ้งยังไง ยี่ห้อไหนดีที่สุด การทานนมผึ้งนะคะ เป็นที่นิยมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนมผึ้งเนี่ยสามารถแก้อาการวัยทอง เพิ่มพละกำลัง กระปรี้กระเปร่า รวมไปถึงผิวพรรณเนี่ยให้เนียนนุ่มนะคะ ลดริ้วรอย ทำให้นมผึ้งนะคะ เป็นที่นิยมทานกันมากนะคะ ในหมู่อาหารเสริม บางคนเนี่ยทานแล้วก็บอกว่าเห็นผลจริง แต่บางคนเนี่ยทานแล้วก็บอกว่าเฉยๆไม่เห็นผลเลย คุณคุณรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร ผลลัพธ์วิธีการกินแต่ละอย่างเนี่ยต่างกันนะ แถมช่วงนี้นะคะ ของปลอมเนี่ยระบาดกันเยอะ เราจะมั่นใจได้ไงคะว่าที่เราซื้อเนี่ยของแท้หรือของปลอมกันแน่ นมผึ้งนะคะ หรือที่เราเรียกกันอย่างดีว่า Royaljelly เนี่ยเป็นสารที่ผลิตจากต่อมบริเวณส่วนหัวของผึ้งงานสำหรับเป็นอาหารของนางพญาผึ้ง นมผึ้งนะคะมีลักษณะเป็นน้ำข้นๆนะคะ สีครีมเหลืองอ่อนนะคะ อยู่ในรังของผึ้ง มีกลิ่นฉุนรสชาติเปรี้ยวนะคะ เผ็ดขมเล็กน้อย มีการนำนมผึ้งนะคะ ไปศึกษาเนี่ยพบว่าในตัวนมผึ้งเนี่ยมีทั้งกรดอะมิโน วิตามิน โปรตีนต่างๆนะคะ ที่เปรียบเสมือนยาอายุวัฒนะเลยก็ว่าได้นะ ดังนั้นนะคะ หลายๆประเทศเนี่ยก็มีการต่อยอดนะคะนำนมผึ้งเนี่ยมาผสมในเครื่องสำอางอาหารเสริมเนี่ยเพื่อต่อยอดธุรกิจด้านนี้นะ ระยะหลังๆนะคะ คือนมผึ้งเนี่ยบูมมากๆเลย หลายแบรนด์เนี่ยก็ผลิตกันเยอะขึ้น แล้วนมผึ้งที่ดีเนี่ยควรเลือกยังไง ในนมผึ้งนะคะมีสารสำคัญเฉพาะตัวหนึ่งนะ ที่เรียกว่า สิบ เอช ดี เอ เป็นกรดนะคะที่มีส่วนช่วยสำคัญในการปรับระบบการทำงานของร่างกาย ช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนอะดรีนาลีนทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ พูดง่ายๆก็คือถ้าร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอักเสบเนี่ยสาร เอช ดี เอ ในนมผึ้งเนี่ยจะไปปรับหรือว่าซ่อมแซมรักษานั่นเองค่ะ และอีกคุณสมบัติเด่นๆนะคะ ที่หลายๆแบรนด์เนี่ยรู้กันดีก็คือตัว สิบ เอช ดี เอ เนี่ยช่วยทำให้ผิวขาวได้นะ มีงานวิจัยนะคะบอกระบุชัดเจนนะคะ การทดลองนะคะใช้ครีมเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ สิบ เอช ดี เอ เนี่ยทาลงบริเวณผิวหนังนะคะของหนูเนี่ยเป็นเวลา สาม สัปดาห์ พบว่ากรดตัวนี้นะคะสามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินบนผิวหนังได้ทำให้ผิวขาวขึ้นได้นะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีสาร สิบ เอช ดี เอ อยู่แล้วนะจะสร้างได้เองตอนนอนหลับเท่านั้นนะคะ แล้วก็ประกอบกับที่เราแบบอายุมากขึ้น การนอนหลับน้อยลงเนี่ยทำให้ตัวสาร สิบ เอช ดี เอ ในร่างกายของเราเนี่ยก็น้อยลงตามไปด้วย ดังนั้นนะคะ การได้รับตัวสาร สิบ เอช ดี เอ เพิ่มเข้าไปเนี่ยจากพวกอาหารเสริมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าในแต่ละวัยอะค่ะก็จะกำหนดชัดเจนนะคะว่าตัว สิบ เอช ดี เอ เนี่ยควรได้รับเท่าไหร่ อย่างคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีค่ะ ควรทาน สิบ เอช ดี เอ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ อายุ ยี่สิบ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยควรทาน สิบ เอช ดี เอ เนี่ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยควรทาน สิบ เอช ดี เอ เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นนะคะนมผึ้งที่ดีเนี่ยคือไม่ต้องดูอะไรเยอะเลย ดูที่เปอร์เซ็นต์ของ สิบ เอช ดี เอ เป็นหลักเนาะ คือการที่จะดูว่านมผึ้งเนี่ยเป็นของแท้ของปลอมเนี่ยก็มีการทดสอบหลายรูปแบบนะคะ ทั้งทดสอบทางแป้ง ทดสอบน้ำมัน รวมไปถึงทดสอบการดูดซึมของนมผึ้งด้วยนะ แต่สิ่งแรกนะคะที่เราสามารถดูได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าจะเป็นของแท้ของปลอมหรือเปล่าเนี่ยสามารถดูได้ที่ตัว softgel นะ เราสามารถทดสอบได้ด้วยตัวเองนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือเอาตัว softgel เนี่ยมาตั้งทิ้งไว้เฉยๆ ถ้าตัวเม็ดสีเหลืองนวลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม แปลว่านั่นนะของแท้ รสชาติเนี่ยจะเผ็ดเปรี้ยวนะคะ มีกลิ่นหอมของนมผึ้งเล็กน้อย แล้วก็ตัว softgel เนี่ยจะเหนียวเหนียวหนืดๆนะ อันเนี้ยก็คือของแท้นะ อีกอย่างนะคะที่สามารถเปรียบเทียบง่ายๆเลยเนี่ยก็ดูเรื่องราคา ถ้าราคาเนี่ยถูกเกินไปเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ สรุปนะคะคือนมผึ้งเนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยต้องเปลี่ยนสีนะ นมผึ้งเนี่ยไม่ใช่ทานยังไงก็ได้นะคะ ในคนที่สุขภาพดีไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเนี่ยควรทาน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่คนที่รู้สึกว่าอ่อนเพลียเป็นหวัดง่ายหรือว่ารู้สึกร่างกายไม่ fresh เนี่ยควรทาน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่ก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นกันว่าทานไปเนี่ยไม่เห็นจะมีผลอะไรเลยหรือว่าเฉยๆงั้นๆเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเป็นของแท้เนี่ยเราก็ต้องมาดูนะคะว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ด้านอะไร ถ้าอยากได้ผลลัพธ์เรื่องผิวพรรณความสวยความงาม ผิวนุ่มลื่น ผิวใสขึ้นเนี่ยควรทานก่อนนอนจะเห็นผลลัพธ์ดีที่สุดนะ แต่คนที่อยากได้เรื่องพละกำลังกระปี้กระเป๋ามีแรงทำงานเนี่ยควรทานตอนก่อนอาหารเช้า จริงๆตัวนมผึ้งเนี่ยเขาก็มีข้อห้ามข้อควรระวังอยู่แล้วนะคะ ว่ากลุ่มไหนบ้างที่ไม่ควรทาน อย่างเช่นคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยแพทย์จะไม่ค่อยแนะนำให้ทานเพราะว่าในนมผึ้งเนี่ยมีโปรตีน ตัวโปรตีนเนี่ยค่ะจะเป็นอาหารให้กับเซลล์มะเร็งได้นะคะ คือถ้าเราอยากกินจริงๆเนี่ยควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนคนที่มีอาการแพ้ผึ้ง คนที่ทานยาละลายริ่มเลือด หรือว่าคนตั้งครรภ์เนาะ วันนี้นะคะพลอยก็ไปรวบรวมนะคะ ห้า ยี่ห้อนมผึ้งในท้องตลาดที่ขายดีคนพูดถึงเยอะว่าดีต่างกันยังไง ยี่ห้อไหนเนี่ยควรซื้อมากกว่ากันนะคะ โดยพลอยเนี่ยจะใช้เกณฑ์ในการเช็คเนี่ยก็คือเป็นสารสกัดจากนมผึ้ง ค่าเปอร์เซ็นต์ของ สิบ เอช ดี เอ นะคะ โดยพอดูจากฉลากข้างขวดนะ ยี่ห้อแรกนะคะ Nature King Royal Jelly นะ เป็นยี่ห้อที่คนนิยมทานกันในกระปุกนี้นะคะ ใส่สารสกัดจากนมผึ้งเนี่ยมา หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่ไม่ได้บอกค่า สิบ เอช ดี เอ มานะคะ หนึ่งกระปุกนะคะ มี สามร้อยหกสิบห้า เม็ดนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาตกเม็ดละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ ยี่ห้อที่สองนะคะ Royalbee เป็นอีกแบรนด์นะคะที่พลอยเห็นบ่อยพอสมควรนะคะ สูตรนี้เนี่ยใส่สารสกัดจากนมผึ้งมา หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม เยอะกว่าสูตรแรกเนาะ แล้วก็ใส่ตัว สิบ เอช ดี เอ เนี่ยมา หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเต็มแม็กเลยนะหนึ่งกระปุกนะคะ มี หกสิบ เม็ด ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกเม็ดละ สิบหกจุดหก บาทเนาะ ราคาก็จะแรงกว่าสูตรแรก ยี่ห้อที่สามนะคะ Real Elixir ในสูตรนี้นะคะ เขาใส่สารสกัดจากนมผึ้งมาเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะ แล้วก็ใส่ตัว สิบ เอช ดี เอ มา สิบเอ็ด มิลลิกรัม ถ้าแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะเป็น หนึ่ง จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถือว่าน้อยกว่าสูตรอื่นๆเลยหนึ่งกระปุกนะคะมีสามสิบเม็ดนะคะราคาเก้าร้อยบาทตกราคาเม็ดละสามสิบบาทราคาแรงพอสมควรเลยนะคะแต่ก็พอก็เห็นทางเพจนะก็มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอยู่เนี่ยก็ราคาก็จะถูกลงเนาะยี่ห้อที่สี่ Healthway Royal Jelly เป็นอีกแบรนด์ที่ขายดีในประเทศออสเตรเลียนะคะใส่สารสกัดจากนมผึ้งมาเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัมและใส่ตัว สิบ เอช ดี เอ เนี่ยมา ยี่สิบสี่ มิลลิกรัมถ้าตกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะหนึ่งกระปุกนะคะสามร้อยหกสิบห้าเม็ดนะคะราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทราคาตกเม็ดละเจ็ดบาทยี่ห้อที่ห้านะคะ nubolic royal jelly คนถามถึงแบรนด์นี้เยอะเหมือนกันนะคะใส่สารสกัดจากนมผึ้งมา หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมไม่ได้บอกค่า สิบ เอช ดี เอ มานะหนึ่งกระปุกนะคะมีสามร้อยหกสิบห้าเม็ดราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทราคาตกเม็ดละ สามจุดสี่ บาทประมาณนี้เนาะถ้าให้พอแนะนำนะคะถ้าคนที่เน้นเรื่องผิวพรรณอายุยังไม่เยอะเนี่ยตัว Healthway Royal Jelly ก็ตอบโจทย์นะใส่ สิบ เอช ดี เอ มา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคในกลุ่มที่อายุไม่ได้มากนะคะราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงกินได้ทั้งปีเลยแล้วก็บอกค่าทุกอย่างมาชัดเจนดีแต่ถ้าคนที่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปค่ะก็ควรทาน สิบ เอช ดี เอ เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างแบรนด์ Royalbee เนี่ยที่ใส่ตัว สิบ เอช ดี เอ มาตามที่ต้องการเนาะแต่ราคาเนี่ยก็จะแรงพอสมควรนะถ้าคุณคุณอยากจะ save เงินเนี่ยพอแนะนำว่าควรทานตัว Healthway Royal Jelly เนี่ยสองเม็ดก็ได้เพราะจะได้ค่าตัว สิบ เอช ดี เอ เนี่ยใกล้เคียงกันแล้วราคาเนี่ยก็ถูกลงมานิดหน่อยคุณคุณทานนมผึ้งยี่ห้อไหนอยู่แล้วก็เห็นผลยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เม้าท์มอยกันได้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะคะพลอยก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK สำหรับวันนี้กูรูพลอยไปแล้วสวัสดีค่ะ